โรงเรียนอนุบาลขอนแก่น เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดใหญ่พิเศษ ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 24 มิถุนายน พุทธศักราช 2497 ตั้งอยู่เลขที่ 34/1 ถนนประชาสโมสร ตำบลในเมือง อำเภอเมืองขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น มีพื้นที่ทั้งหมดจำนวน 7 ไร่ 2 งาน 94 ตารางวา จัดการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ภายใต้การบริหารงานของนายประจวบศิริภักดิ์ ผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 216 คน มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 3,284 คน โรงเรียนนำนโยบายของรัฐบาลมาขับเคลื่อน เพื่อร่วมกันยกระดับคุณภาพการศึกษาเต็มกำลังความสามารถ อย่างเป็นกัลยาณมิตรต่อกัน ภายใต้แนวทางการทำงาน จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน โรงเรียนมุ่งจัดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ และการศึกษาเพื่อความมั่นคงของชีวิต โดยขับเคลื่อนนโยบาย เรียนดีมีความสุข มีความสุขทั้งผู้เรียน ผู้สอน และผู้ปกครอง เมื่อมีความสุขก็จะส่งผลให้การเรียนดีขึ้น เมื่อการเรียนดีขึ้น จะส่งผลกลับไปทำให้มีความสุขมากยิ่งขึ้น โรงเรียนยกเลิกครูอยู่เวร คืนครูให้ห้องเรียน เพื่อเพิ่มมาตรการด้านความปลอดภัย โดยติดตั้งกล้องวงจรปิด ครอบคลุมพื้นที่โรงเรียนจำนวน 32 ตัว จัดให้มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย คอยตรวจสอบและดูแลทรัพย์สินของโรงเรียนในเวลากลางคืน มีการประสานความร่วมมือกับสถานีตำรวจในพื้นที่ ให้มีตำรวจสายตรวจ เพื่อดูแลความเรียบร้อยบริเวณโรงเรียน และมีตำรวจจราจรคอยดูแลนักเรียนในการข้ามถนนในเวลาเช้าและเวลาเลิกเรียน โรงเรียนมีกลุ่มไลน์ที่สามารถแจ้งขอความช่วยเหลือในกรณีมีเหตุเร่งด่วน มีนักการภารโรงและแม่บ้านเพียงพอที่คอยดูแลภารกิจต่างๆ เพื่อลดภาระที่ไม่เกี่ยวข้องกับการจัดการเรียนการสอนของครู โรงเรียนมีการปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานทางกายภาพของสถานศึกษา เพื่อให้เป็นพื้นที่ปลอดภัย อบอุ่น มีความสุข เอื้อต่อการเรียนรู้ โดยในช่วงปิดภาคเรียนได้มีการปรับปรุงซ่อมแซมอาคารเรียน สถานที่ระบบไฟฟ้า น้ำประปา และพื้นที่ให้สวยงามปลอดภัย โรงเรียนมีเครื่องมืออุปกรณ์เทคโนโลยีที่ทันสมัยสำหรับการเรียนรู้ เช่น มีระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงในห้องเรียน มีอุปกรณ์ที่ทันสมัย เช่น คอมพิวเตอร์ เครื่องฉายโปรเจคเตอร์ กระดานอัจฉริยะ เพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอน ช่วยประหยัดงบประมาณ ลดการใช้กระดาษ นอกจากจุดเน้นด้านความเป็นเลิศทางวิชาการแล้ว โรงเรียนยังส่งเสริมพหุปัญญาอีกหลายด้าน เช่น ดนตรี กีฬา ภาษา เป็นต้น โรงเรียนดำเนินการโครงการสุขาดีมีความสุข โดยมีเป้าหมายคือ สะอาด สะดวก ถูกสุขลักษณะ สวยงาม ครูและนักเรียนใช้ร่วมกันได้ โรงเรียนอนุบาลขอนแก่น มุ่งเน้นจัดการศึกษาให้ผู้เรียนมีความเป็นเลิศทางวิชาการ ดังเอกลักษณ์ของโรงเรียน ความเป็นเลิศทางวิชาการ ส่งผลให้โรงเรียนได้รับความเชื่อมั่นจากผู้ปกครองและหน่วยงานต้นสังกัด ให้เป็นโรงเรียนประถมศึกษาอันดับหนึ่งของจังหวัดขอนแก่น และจะธำรงปณิธานอย่างมุ่งมั่น พัฒนาตนเองอย่างไม่หยุดยั้ง เพื่อสร้างประโยชน์ให้เกิดกับชุมชนและประเทศชาติสืบไป โรงเรียนอนุบาลขอนแก่น เรียนดีมีความสุข